หวานไหม อ่ะลูกค้ามองตรงนะ ตาโตดี
วันนี้แบบ
ตาโตอ่ะพี่บอย
ทำแบบตาโตนะครับ
ใช่ค่ะ
บอยชอบเหรอ
มีพี่นิวมีเทคนิคยังไงอะฮะ
ก็คือต้องทำให้ตาโตขึ้นนะคะระเบิดตาโดยการใช้ขนตาล่างหวาน
อ๋อ โอ้ยอหย่างอีก โอ้โห ได้อยู่ได้นี่
ไลฟ์หนึ่ง
น่ากลัวมาก
เอา
พี่นิวแกงอ่ะ
เอาแต่กี่แดงยังสีหลี
แต่งแบบไหน
นี่แหละ แต่งหน้าทั้งลังใส่ขนตาทั้งลังไหลก็ทั้งทึ่ง
อุ้ยติดข้างล่างแบบเยอะมากเนาะแต่ก่อนเนาะ
ได้นี่แหละ พี่นิวเราว่าเราไปเบิ่งตั้งแต่
เฮ้ยบอกตาดำ
ฉันเคยพูดให้เธอฟังอยู่เนาะว่าพี่บอยแต่งหน้าสวยเนาะ
คือมือ บอกตาดำไม่ดำแบบไม่เกลี่ยแม่เข้าใจปะคือดำแล้วดำอีกอ่ะ
คืออยู่เทิงเวทีมันก็เบิ่งได้อยู่แต่ว่ามาเบิ่งอีหลีแล้วคือบ่ได้
พี่นะค้นตายุบเพีย
ถ่ายรูปก็บ่ได้
เวลาดูใกล้ๆก็คือแบบมองเห็นข้างล่างหมดเลยไงเพราะว่าข้างล่างไม่ได้ติดขนตาชิดแต่ข้างล่างไปติดตรงนี้ แล้วคือเป็นอะไรที่แบบพระเอกว่าล้ำลังนะอย่าล้างนะอย่าล้างนะแต่
บูลลี่
บูลลี่เนี่ย
บูลลี่
เอาแต่แต่งสั้นอีหลีถ้าบ่ดำก็บ่ขึ้นเวทีเลย
น่ามานี่ขอจะรอ
ได้บอ
ได้
เอ้ย
ให้ได้หน่อยเวลาพี่
หย่องแง่เขาต้องหย่องกันดิ
เดินใกล้พี่จะได้มั่นใจ พี่ไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้
เนาะ
เลยเวลาอยู
เออเขาบอกว่าไม่ใกล้อย่าอ่ยู่ใกล้หนูทำไมอ่ะ
กับคนอยู่เยอะๆขาดความมั่นใจ
ทำไมค่ะเขามั่นใจอะไร ก็ตรงนั้นก็คือซับ เหงื่อแล้วก็หลุดมาเรื่อยๆใช่
วันนี้เหรอ
เหงื่อแกมันไหลลง
นิวกระเป๋านั้นเธอ
ฮะ เอาอีกแล้ว
ป๊าดแสดงว่าไปเว้าพื้นข่อยอยู่เดะเนี่ยเนาะ
โลฟู
โอ้พื้นนี้เหรอ
พระเอกอิหยังก็สิแต่งหน้าจั่งซี้ก็สิว่าจั่งซี้แม่นบ่
ไม่หนูไม่เคยไปดูพี่เลยแต่หนูจำวันที่พี่เรียกหนูไปนั่งไปหาได้อยู่
ติ เจ้าแนมเบิ่งตาข่อยติ
เอ้า
แต่สีเนียมข่อยย้อนยัง
เออ
สิบุลลีในใจ
เป็นตาสั่ง หรือว่าเป็นตาฮัก
ไปจะหลังน้ำมาสิ บูลลี่เหรอ บอกกี่ครั้งแล้ว
เอ้ารถเราใกล้ฮอดไปนี่
นั่นแหละหนู บอกไปแล้วว่าไปถึง
มื้อนี้เราเร็วกว่ารถเดะซุเที่ยเขาได้มาท่า
อยากได้
ใช่
วันนี้เราเร็วกว่ารถ
หนูก็บอกอยู่ว่าพี่นิว
พี่นิวเลารู้จักข่อยแต่ข่อยไปอยู่ปีแรกของแก่นนครเลยเดะคันเพลงนั้น
อุ้ยพี่นิวแกก็เก่าเนาะ
โอ้ ถ้าไม่อะไรอยู่นี่ไปแล้วนะเนี่ย
ป๊าดปากแหม คือดากเป็ดแท้
เจ้าปอคอยไปฉีดปาก
มันเข้ามา ปากต้องอวบอิ่มแหม
เดี๋ยว
คือ
อยู่นะ
เอายิ้มมันคือขึ้นดังเทิงจังซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกระเจ้าปากสิคนมาเบาดำเนอะ
เอา
ไม่
เอ้ยเบรกแม่หยุดหยุดแม่หยุดแม่ เอออึ๊บ
เออนั่น
อึ๊บ
สายฝอ
จงมาเดี๋ยวตัวนี้ มาแล้วพอจง
ตรงเวลาไหม
เอามาแล้ว
ไม่ได้ไม่ถึงมันผ่านไป1 นาทีมันช้าไป1 นาที
เออ
อืม
อีจวง อีจวงกินข้าวค่ะ
หันไป
อีจวงกินข้าวค่ะ อีตองอาบน้ำค่ะ
นั่น
เจ้าของห้องไงก็มู
ค่อยไปเซ็นทรัล
มูจะของ
ค่อยไปเซ็นทรัลมาค่ะไม่เกี่ยว
ไปเซ็นทรัลหาก็มา ไปเซ็นทรัลหาก็มาเนาะ
เออ เส้นด้านหากันมา
คือทุกคนผิดหมด
จองไว้เฮ็ดเบิ่งแหน่
คือทุกคนผิดหมดอะไรดีคะ
<laughs> เดี๋ยว
คือรัศมีแขแท้นี่
เอาแต่ว่าปากอีจวงมันไม่เปลี่ยนเลย
เออ
เอา
ปากมันเป็นจังซี่อยู่แล้ว
เอาบูลลี่
มันไปเกาะเข้าหน้าพี่อ่ะ
เอาหน้าพี่
หมู่เจ้าก็ยากนำจีจีเด้อ หมอในคอมเมนต์ไลฟ์สดได้ไหมเถียงกันขิงกันเรื่องจีจี
เอาเมื่อกี้หนูดูทำไมเขาไลฟ์สดมันเสร็จแล้วอ่ะก็หนูดูไลฟ์สดมาแล้วเนี่ยเป็นเพราะพี่บอยอ่ะไลฟ์ให้ดูหนูเลยมาช้าเลย
เออเห็นไหมล่ะ
เปล่าจริงๆตัวเองมาช้าเองเลย แม่เอาเลขบัญชีมาแล้วหนูจะโอนเงินให้ทุกคน
ค่า ค่า ค่าแต่งหน้าเท่าไหร่ครับ
15,000ค่ะ
ค่าไฟ
50,000
50,000ตอนเนี้ย
คุณแม่ คุณแม่แม่ แฟนคลับ
เงื้อคือเอเลี่ยนแท้
เอา
โอนเงินให้หนูหน่อยค่ะหนูจะโอนเงินให้พี่นิวค่ะ แม่แม่ค่ะโอนเงินให้หนูหน่อยค่ะหนูจะโอนเงินให้พี่นิว
เบิ่งเนี่ย
อุ้
ค่าไฟ
พี่นิว
อุ้ย
ชอบด่าหนูค่ะบอ
ยอันนี้
เออ ช่วยหนูด้วย
มันทำไมไม่เข้าทั้งสองอันอ่ะ
ช่วยหนูด้วยค่ะ
มันทำไมไม่เป็นทั้งสองอัน
อีดวงโอนเงินมาหน่อยจะโอนให้แม่ค่าไฟ
หนาไหม
ถ่ายรูปไหม ถ่ายไหม
การ์ตูน
ไม่มันทำไมไม่เป็นให้พี่ด้วย
นี่สองสาม
มันได้เทละหนาบ่
ใช่
แม่หนูเสร็จแล้วแม่ยังไม่ไปเลย
<laughs> อุ้ยน่ารัก คุณอ่ะ
กล้องอยู่ไหน
โอ้ย
กล้องมา เออไม่เป็นไรเบิดไหม หา หมอนแรบบิท
แม่ใส่ของฝากยังไม่เสร็จอ่ะ
ไป
อุ้ย
ปากไวมาก
ใส่ชุด
เออจวงไปเอาชุดมา
คิ้วสีอะไรคะ
ชมพูพริ้ง
เขาใส่สีไหน
เสื้อดำมันอยู่ในรถเก๋งใช่ไหม
แม่
สีชมพู
เอาสู้สีหยัง
สีชมพูสีชมพู
เอาไปเอาของในรถเก๋งลงก่อน
เอา
เขามาเอาไปหรอบอ
แต่ขอสีน้ำแร่นะ
ไม่ใช่แล้วเดทต่อ
กาเซีย
เออ ก็ได้สิเห็นห้องอัปเดตสินค้า
ตัวแม่เนาะห้องตัวแม่เนาะ อยากเจอติ
ตั้งกล้องเลยค่ะระวังเขามาตรวจจับนะคะเขาไปตรวจจับไปที่พัทยา
ชมพูสนิทชมพู หนูมัวไปเซ็นทรัลอยู่ค่ะ
เอาสุดอ้ายสุดสีไหนกินไหมกินอันหลอดโอ้อัน บัวลอยไหม
ชมพูชมพู
บักอย่างแซ่บ
ชมพูเหมือนกัน
ชมพู่พริ้ง
ชมพูเหมือนกันทุกคนใส่ชุดสีชมพู
ไฟนี่คืองามแท้นี่มาเหลี่ยมคือสุดหมอลำแท้
เชียงโรเลีย แม่นบ่มุยเชียงโรเลีย
เอาคิดตันหมอลำเข้ามาห้อยห้อยห้อยจังซี่ก็สิงามนี่
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนก่อน
มันต้องใช้แฟซ่านะ
เออใจฉันซื้อมาเป็นแบบนี้
ไม่งั้นก็ใช้แบบว่าทำไมมาโกรธ
สายซูม
เนี่ย ไปบูลลี่เขาอ่ะ
เอาท่านี้นะวันนี้
เอาท้ายอย่าง
จีใจคือการเปิดการมองเห็น
ว่าต้องเพชรหนาบ่
เลย
อิ่ม
อิ่มเหรออุ้ย
โอ้ย
เนี่ยดูหน้าคนก่อนดูหน้าคนนี้ก่อน
ยิ้มหวาน
ดูหน้าคนนี้ก่อน อีอย่างอาย ยิ้มให้อย่าง
มี ABR แล้วล่าสุด
ยิ้มให้อย่างเออเออเออ
แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
อืมอืม
บ๊ายบาย สวัสดีครับ